ก็หลังจากที่ได้มีข่าวหลุดไปนะครับเกี่ยวกับตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนหน้าว่าไอ้เจ้าตัว G4 ตัวนี้จะมาเป็นตัวละครระดับ UR ตัวต่อไป และในวันนี้มันก็มาจริง ๆ ด้วย เพราะว่าหลังจากณเวลานี้กระผมเองมีคลิปการโจมตีออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมบอกเลยว่าอลังการงานสร้างสุดๆ ส่วนรูปร่างที่แท้จริงของไอ้เจ้าตัว G4 ตัวนี้บางคนก็อาจจะไม่ชื่นชอบนะเนื่องจากตัวละครของเขามันเล็กจนเกินไป เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดตัวละครใหม่เจ้าตัว G4 ระดับ UR ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค สามสิบเจ็ด คูปองในราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบหก คูปองในราคา ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ ยู ไอ ดี จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับวันนี้กระผมเองก็จะมาทำการอัปเดตรายละเอียดเกี่ยวกับตัวละครใหม่ในเดือนหน้าของเซิร์ฟเวอร์จีน ว่าสรุปแล้วเจ้าตัว G4 ตัวนี้มันจะเป็นตัวละครระดับ UR จริง ๆ หรือไม่ แต่ถ้าให้ย้อนไปฟังตั้งแต่ต้นคลิป ผมว่าตัวละครตัวนี้มันมาแน่ๆครับ รวมไปถึงภายในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆทุกท่านก็จะได้ดูรายละเอียด skill ของเขาด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นรายละเอียดของการโจมตีมากกว่า เนื่องจากนะตอนนี้ตัวเกมยังไม่ได้ทำการอัปเดต G4 ร่าง UR เข้ามา สิ่งที่ผมมีอยู่ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้โจมตี การใช้ ulti แล้วก็รูปร่างภายในเกมเล็กๆ น้อยๆ รวมไปถึงสถานะต่างๆ ที่จะมอบให้กับศัตรูเหมือนกับเจ้าตัวโซนิกร่าง UR ตัวนี้เลยครับ แล้วก็ต้องขอบอกว่าอีกเรื่องหนึ่งหลังจากที่เจ้าตัวละคร G4 มันเข้า ตัวละคร UR ตัวต่อไปน่าจะต้องเป็นซุยริวร่าง UR ตัวนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากภายในเกมมีหลุดออกมาแล้ว เจ้าตัวโบรอสร่าง UR ก็มีเหมือนกันครับ จะเป็นร่างที่ สาม ที่มันถอดชุดเกราะทั้งหมด แล้วร่างกายของเขาเป็นสีชมพู และนี่ก็จะเป็นรูปหลักฐานนะครับว่าตัวละครมันจะมาตามนี้จริง ๆ นะ ถ้าหากว่าเดือนหน้า G4 มันเข้า คือมาตามนี้แบบเป๊ะๆเพราะไอ้รูปรูปเนี้ยตัวเกมมันดันเกิดบั๊กนะครับแล้วก็ดันปล่อยตัวละคร หรือว่าตัวที่มันดองดองๆอยู่เนี่ยออกมาเฉยเลยทั้งหมด สาม ตัว ตัวแรกก็จะเป็น G4 ตัวต่อมาก็จะเป็นซุยริวและตัวสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัวโบ รอสร่าง UR ส่วนรูปร่างของเจ้าตัว G4 ก็จะเป็นรูปร่างนี้นะอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปตั้งแต่เมื่อวานหรือถ้าจะเอาชัดๆหน่อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นหัวแบบอ๋อแทงน้ำยาวๆนะไม่รู้ว่าหัวเขาจะยาวไปถึงไหนและไอตัวละครรูปร่างแบบนี้คือมันมาเป็นตัวเล็กอย่างแน่นอนจ้ะส่วนเจ้าตัวโบรอสร่าง UR ก็จะมาเป็นตัวรูปร่างสีชมพูอย่างที่ผมบอกไปประมาณนี้เลยนะแต่รูปร่างของซุยริวอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะมาเป็นแบบไหนโดยส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะมาเป็นร่างเสื้อขาดร่างนี้นะครับที่สู้กับเจ้าตัวไซตามะและถ้าเกิดมาในร่างร่างนี้จริงๆบอกเลยว่าโคตรเท่นะแถมยังคงเป็นสายต่อสู้อีกด้วยส่วนเจ้าตัว G4 ร่าง UR เท่าที่ผมไปดูมาในกลุ่มเขาบอกว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ใช่คอใหม่ของปีศาจแต่ในรูปภาพหลุดอันเนี้ยมันเป็นคอใหม่ของปีศาจนะลองสังเกตดูสัญลักษณ์คอตรงนี้ครับคือมันใช่เลยยังไงมันก็ใช่อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันต้องเป็นคอแน่ๆครับสายเทคนิคของปีศาจเดี๋ยวผมลองมาเทียบตัวละครที่เป็นคอแล้วกันอย่างเช่นเกริวกันชูบ SSR บวกเวลามันมีคอนะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้อัศวินจักรกลก็มีสัญลักษณ์คอตรงนี้เหมือนกันพวกระดับ SSR ก็จะมีเหมือนกันนะเป็นสัญลักษณ์ เอส อาร์ จี North ก็มีเหมือนกันครับแล้วดูลองเทียบสิครับมันเหมือนกันเป๊ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะมาเป็นคอนะเกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในใจผมล้วนๆแต่บางคนอาจจะมองว่าไม่ใช่ก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนึงว่าสรุปแล้ว G4 ร่าง UR ตัวนี้จะมาเป็น core skill หลักของทีมปีศาจอันใหม่หรือไม่แล้วก็เดี๋ยวส่วนต่อไปนี้เราจะเข้าไปดูการโจมตีของไอ้เจ้าตัว G4 ร่าง UR กันรวมไปถึงรูปร่างโมเดลต่างๆของเจ้าตัว G4 ร่าง UR มันจะออกแบบมาได้เล็กน้อยขนาดไหนกันเชียวเขาแวะขายของกันหน่อยจ้าตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ววิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัครหลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละยี่สิบบาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมายเดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆแล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้โลโก้จัดหนักจัดเต็มใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง Angel DeathGame ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับเริ่มแรกที่ผมจะดูนั่นก็คือโมเดลรูปร่างของเขาบอกเลยว่าตัวเล็กกระทัดรัดมากๆนะครับผมลองสังเกตดูจากตรงนี้นะคือมันเล็กแบบเล็กแบบเล็กเกินนะครับผมแต่เอาจริงๆเขาก็อ้างอิงตามในอนิเมะแบบเป๊ะๆเลยนะรูปทรงก็จะทำเป็นหัวเห็ดหัวโตประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามันทำเป็นหัวยาวๆขึ้นมาอีกเนี่ยโอ้โหน่าจะดูดีอยู่พอสมควรต่อมาก็จะเป็นรูปแอนิเมชันก่อนการโจมตี ultimate บอกเลยว่าสวยงามนะครับผมภาพพื้นหลังเป็นสีแดงๆไฟๆเปลวเพลิงนะออกแบบมาได้โอเคใช้ได้ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าจะติเนื่องจากตัวละครตัวนี้หรือว่ารูปร่างของเขามันเป็นตัวละครตัวใหม่นั่นเองโดยไม่ใช่การย้อมแมวเปลี่ยนท่าทางเพิ่มลูกหินเหมือนกับไอ้เจ้าตัวทัตสึมากิร่าง UR แล้วก็เจ้าตัวโซนิกร่าง UR ที่มันเปลี่ยนแบบ <laughs> ไม่รู้จะบอกยังไงนะเอาเป็นว่า G4 ร่างนี้ผมโอเคประทับใจที่สุดส่วนการโจมตี ultimate ก็จะเป็นการโจมตีแถวแนว ตั้งนะครับผมโดนทั้งหมดสองตัวละครแล้วเอฟเฟกต์ของการโจมตีบอกเลยว่าดูเถื่อนมากๆนะคล้ายๆกับไซคลอปในเรื่อง X-Men นะครับผมที่จะยิงเลเซอร์ออกจากตานะแล้วก็แบบโอ้โหเอฟเฟกต์อลังการสุดๆแต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเอฟเฟกต์การโจมตีเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวนะถ้าเกิดว่ามันเป็นการโจมตีแบบปกติคาดว่าอาจจะไม่ได้สวยงามสักเท่าไหร่แต่หลังจากที่เขาโจมตีไปแล้วเนี่ยลองสังเกตที่ตัวละครของฝั่งศัตรูเขาจะมีการติดสถานะเผาไหม้แบบพิเศษเพิ่มเติมไปด้วยคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวราชาใต้ดิน SSR บวกแล้วก็เจ้าตัวโซนิกร่าง UR คือสถานะเหมือนกันเลยครับเพียงแต่ผมคิดว่าไอ้เรื่องของ damage ในการระเบิดเนี่ยอาจจะรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมของไอ้เจ้าตัวโซนิกจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบไอ้ตัวนั้นก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเช่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นราชาใต้ดิน SSR บวกมันก็หนึ่งร้อยห้าสิบเออสรุปมันเท่าๆกันนั่นแหละทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะครับว่า damage ของการโจมตีแถวตรงของเขาเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมไปบ้างแล้ว damage ของการโจมตีมันจะรุนแรงมากกว่าเดิมหรือไม่เผลอๆอาจจะคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวโบรอน SSR บวกไปเลยก็ได้นะที่โจมตีตัวละครทั้งหมดสองตัว damage มันขึ้นหลักพันเปอร์เซ็นต์เลยนะเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับเจ้าตัว G โฟร์ ร่าง UR ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับรูปร่างการโจมตีการใช้ ultimate ของเขาต่างๆก็จัดหนักจัดเต็มให้เต็มที่ส่วนเรื่อง
Okay.
core skill ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าสรุปแล้วมันจะมีจริงๆหรือเปล่ายังไงก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน